ไขความลับ แม่กลิ่นคือใคร ทำไมเกลียดพุดตานตั้งแต่แรกเจอ คู่ปรับคู่แค้น เชื่อว่าแฟนๆละครพรหมลิขิตหลายๆคนคงได้รู้จักกับแม่กลิ่น น้ำตาลพิจักขณา หลานสาวยายกุย ที่พุดตานข้ามภพมาอาศัยอยู่ด้วยกันไปแล้ว เพราะเปิดตัวมาตอนแรกก็ตั้งแง่เกลียดชังและคอยหาเรื่อง พุดตาน เบลล่ารานี ชนิดที่ว่าไม่คิดจะญาติดีด้วย ทำให้แฟนละครที่ไม่ได้อ่านนิยายสงสัยกันอย่างมากว่าแม่กลิ่นคือใคร และทำไมถึงได้เกลียดพุดตานขนาดนี้ วันนี้เรามีเฉลยมาให้แล้ว สำหรับตัวละครแม่กลิ่นรับบทโดยน้ำตาลพิจักขณาเป็นคู่ปรับของพุดตาน ซึ่งทั้งคู่เรียกว่าเจอหน้ากันทีไรเป็นเรื่องทะเลาะกันตลอด ซึ่งจะเป็นตัวแม่กลิ่นเองที่คอยหาเรื่องด่าว่าพุดตานก่อนทุกครั้งและไม่คิดจะเปิดใจทำดีด้วย เรียกว่าจงเกลียดจงชังอย่างไม่เก็บอาการเลยแม้แต่น้อย วันนี้เรามาเฉลยเบื้องลึกของตัวละครแม่กลิ่นกัน ซึ่งในเรื่องบุพเพสันนิวาสหลายๆคนคงจำกันได้ว่าแม่การะเกดตัวจริงร่างร้ายกาจ ได้สั่งให้ผินกับแย้มไปล่มเรือแม่หญิงจันวาดและทำให้อีแดงบ่าวแม่หญิงจันวาดจมน้ำตาย หากย้อนกลับไปดูละครบุพเพสันนิวาสในตอนที่หนึ่งจะได้ยินเลยว่าบ่าวที่มาแจ้งข่าวตะโกนว่า เรือแม่หญิงจันวาดล่มที่หน้าสวนยายกุยอีแดงบ่าวแม่หญิงจมน้ำตาย ซึ่งนี่เองเป็นที่มาของตัวละครแม่กลิ่นเพราะแท้จริงแล้วแม่กลิ่น คืออีแดงที่มาเกิดใหม่เป็นหลานสาวยายกุยและถือเป็นเจ้ากรรมนายเวรของแม่การะเกด ที่มาเกิดใหม่เป็นพุดตานนั่นคือเหตุผลว่าทำไมแม่กลิ่นจึงรู้สึกเกลียดพุดตานตั้งแต่แรกเจอ กลายเป็นคู่ปรับคู่แค้นกันในทันทีและหลักฐานอีกอย่างที่สื่อว่าแม่กลิ่นคืออีแดงก็คือการแต่งตัวที่จะนุ่งโจงแดงห่มสบายแดงนั่นเอง ทั้งนี้ติดตามละครพรหมลิขิต อี พี วันจันทร์ที่วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกอากาศทุกวันจันทร์พุธเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม และในเดือนพฤศจิกายนละครพรหมลิขิตออกอากาศทุกวันจันทร์พุธไปจนถึงสิ้นเดือนเลยทีเดียว